หัวเรียงมันเกิดมาไป็นศัตรูน้องเป็นคนโง่โอ้โหต้องเป็นการ์ดใหม่เรเบาๆอยาก้แก้วทียเอไม่ระบา เพราะอ้ชาลำเท่นมันตกมาเป็นชายชู้เว่าคุณชายเป็นชู้ลิกไไม่สู้โรยานมาัดลายกันทุนงานและี ไม่ควรยทัท่อ,ททองอยู่โทมดอเห็ในใจถอดหนอ